ขอกราบขออนุญาตนะครับ
จ้ะ สาธุ จ้ะ
ให้ญาติโยมช่องริโชค เล่าเรื่องผี
จ้ะจ้ะ
ได้ได้รับทราบ หลวงพ่อช่วยอธิบายเมื่อกี้ที่พูดอะ
อืม
ตุงนี่คือ
ตุงเนี่ยเป็นวัฒนธรรมดั้งเดิม
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง บันบันทึกหน่อย
มันต้อง ไปถึงเรื่องราวก่อนเดินทางของศาสนาพุทธที่จะมายัง
ตุงคือเรื่องราวในอดีต
เป็นเรื่องราวอดีตที่เป็นวัฒนธรรมต่อเนื่องมาจากของวัชรยานก็คือสายของทิเบต
น้าถ่ายรูปยัง
ครับ
สายของทิเบตซึ่งมามาเอาไว้ในภาคเหนือเรา
ถ่ายรูปสิโอ้โห เนี่ยเก็บเอาดูเอาไป
ครับ
ที่เลี้ยง
กราบไหว้
ย่าแสปู่แสะ
เนี่ยมาถ่ายตรงนี้
ที่วัดดอยจอมอะไรที่ที่ในเชียงใหม่อ่ะ
ครับ
อ๋อย่าแสบ
เขาเรียกพระบทพระบทนั่นแหละเป็นเหมือนกันที่ในทิเบตเวลาเขาจะบูชาประจำปีเขาก็จะเอาทังก้าเนี่ยลงมาเป็นภาพใหญ่ขึงออกมาแทนพระพุทธพุทธเจ้าเหมือนกัน
อืม ครับ
แล้วเวลาทางทิเบตเนี่ยเขาจะไม่นิยมสร้างพระพุทธรูปเขาจะไม่มีพระพุทธรูปเขาจะสร้างเป็นทังก้าแล้วก็ม้วนๆเดินทางเพราะว่าเขาก็จะลีกไปเรื่อยเรื่อยทั่วไปเรื่อย
อืม อืม อืม
เขาก็จะเอาทังก้าไปแฝงไว้แล้วก็สวดมนต์
ทางก้านี่เป็นอะไรครับ
อันนี้ ทังก้าก็คือรูปพระพุทธรูปนั่นแหละเขาเขาเรียกทังก้าอ่าม้วนแล้วก็ห่อไปอ่าแล้วก็ขึง
อ๋อแล้วก็ม้วนม้วนม้วนไปอ๋อแล้วก็ไปลาไปแล้วก็แฝงแล้วก็บูชาแล้ว
อ่าแล้วก็บูชา
อ๋อ
ก็เก็บ
แล้วก็เก็บแล้วก็เดินทาง
อ๋อแล้วก็เดินทางไป
อ๋อ
ต่ออ่าเขาจะไม่แบกพระพุทธรูปไปเหมือนอย่างเรา
ทั่ว ครับมันหนักมันไปไม่
อืมอืมอืม
อ่ามันอ่า
ไหวครับผม
เนี่ยตุงตุงเนี่ยเนี่ยตุง
ครับครับ
ตุงที่เป็นแผ่นๆนั่นแหละชัดเจนเลย
ตรง
อ๋อที่เป็นเต็มแผ่นอ่ะใช่ใช่
ตุงที่เป็นแผ่นๆอ่าที่เป็นแผ่นๆนั่นแหละชัดเจนนั่นแหละ
ไอ้ที่แบน
นั่นแหละแบนๆนั่นแหละคือ
อ่าเป็นแบนเลยนี่แบบเนี้ยเป็นแบน
มาจากวัชรยานสายทิเบตแหละ
เนี่ยเป็นแบน
ๆอันนี้มันจะเป็นอันนี้เป็นทรง
เป็นของทิเบตอ่าสองทิเบตแล้วอีกอันหนึ่งก็คือหนานวัดหนานวัดที่ทำพิธีแทนเขาเรียกว่าเหมือนกับมัคคทายกอะไรเงี้ยทำทำพิธีนำสวดพระหลังบวชอะไรนั่นน่ะถ้าทางทิเบตเนี่ยเขาจะเรียกงักปะ
อ๋อ ครับ
เป็นผู้ถือศีลเหมือนกันแต่ว่ามีครอบครัวได้ก็ทางเมืองไทยแล้วก็เป็นโยมมาเงี้ยเป็นมัคคทายกแต่ว่าเขาเรียกว่าหนานวัดทางภาคเหนือเราเขา
ครับ
ครับ
จะเรียกหนานวัดก็มีครอบครัวได้
ครับ และที่หลวงพ่อบอกว่าถิ่นแถวนี้เป็นอะไรนะ
เหมือนกัน เป็นเป็นเมืองของขุนวิลังค่าเก่า
ขุนวิลังคะเก่า
อ่าเป็นเมืองของขุนวิลังค่าพวกพวกว้า
ครับ
พวก
อ่าวาใช่
อ่าพวกว้า พวกว้า
คือตรงนี้พระวัดพระพุทธบาทสี่รอยตำบลสรวงอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่
อ่า พวกพื้นเมืองของว้า
ตรงนี้ก็คน
มีความสำคัญยังไง
เมืองว้าดอย
นะหลวงพ่อตรงนี้เป็นของรั้วเหมือนกันนะ
เป็นดินแดนโบราณ
เป็นดินแดนโบราณ
รั้วเหมือนกันนะรั้วอ่าชนชาติชนเผ่ารั้ว
ชาวลัว ชาวลัว ชนชาติลัว
อืม
พอ พระเจ้ามังรายเนี่ยเวลาจะไปรบทัพเนี่ยก็จะเกณฑ์ผู้คนพวกนี้ไปรบถึงเชียงตุงก็เอาคนไว้ทุกวันนี้ศิลปะของเชียงตุงคนที่ว้าคนลัวเนี่ยก็ไปอยู่ที่บ้านแงะเนี่ยเยอะเลย
ครับ ครับครับ
บ้านแงะบ้านแงะที่เลยเลยไปทางเชียงตุงนะไปอีกโอ้โหหลายสิบโลผมไปผมไปเที่ยวมาหมดแล้วก็ไปดูมา
ครับ
อืมวันนั้นเราต้องไปเชียงตุง
แล้วก็ ต้องไปเชียงตุงแล้วก็ทุกคนไทยไม่ค่อยรู้จักบ้านแงะ
อืม
ครับ
ไม่ค่อยรู้จักบ้านแงะ วัดบ้านแงะเนี่ยจะเป็นศิลปะเพราะว่าเขาจะเกณฑ์คนไปไปทางด้านนู้น
ครับ
ก็พระเจ้ามังรายพระเจ้ามังราย
ครับผม
อืม
แล้วก็เสร็จแล้วทุกวันนี้พระเจ้ามังรายก็เกณฑ์คนไปสร้างแถบดอยสุเทพเนี่ยก็คือพวกลัวทั้งนั้นเลย
อืม
ครับ
คือคนลัวทั้งนั้นเลยเนี่ยเนี่ย
รั้ว
อืม
ปัจจุบันนี้นะปัจจุบันก็คือพื้นเพมาจากคนลัวทั้งนั้นเลย
เขาบอกว่าคน
ครับ
คนไม่หลังคา
รั้วอยู่แถวแม่ฮ่องสอนแถวใช่
อ่านี่ ตีนดอยสุเทพรอบๆเนี่ยนั่งอะทั้งนั้นเลยอ่ะ
ใช่ใช่ทั้งนั้นนะทั้งนั้น
ต้อง
ขอบคุณมากนะ
ทั้งนั้นเลย
ต้องกราบ
สาธุสาธุ
ท่านผู้ชมต้องบอกเลยว่าผมขออภัยนะ คือใน TikTok เนี่ยเขาจะมีเอฟเฟกต์เนี่ยผมหาปุ่มปิดไม่เจอ
อ๋อ
มันจะใส่เหมือนลิปสติกปากหรือหน้าเนี่ยจะจะสดขึ้นเนี่ย
อืม อ๋อ
และคิ้วอะไรเงี้ยคือหลวงพ่อเนี่ยท่านธรรมชาตินะ
จ้ะ
เข้าใจก่อนนะ ถ้าไม่ได้ทาปากอะไรนะ ผมบอกก่อนนะ
อย่าอย่า อย่าบู
อย่า
อ๋อ
ลลี่กัน
ปรามาสท่านนะครับ อย่าอย่าว่าท่านนะ
อย่าปามาสนะเดี๋ยวบาปนะ
อ่าอ่าเห็นเห็นหลายคนบอกอุ้ยพระแบบบาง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 คนเขาดูรายการ
อ๋อ
พระตุ๊ดหรือเปล่าทาปากอะไรไม่ไม่ใช่นะ
อ่าเดี๋ยวจะเดี๋ยวเดี๋ยวปามาสแล้วจะบาปนะ
คือคือเป็นโปรแกรมที่บางครั้ง
อืม
มันเป็นกรรมนะกรรมที่ปากนะ
มันปิดปิดไม่ได้
อืม
หาหาปุ่มปิดแล้วมันหาไม่เจอนะครับ อันนี้บอกก่อน
อืมสาธุสาธุ
ไม่ไม่ได้มีเจตนา
สาธุสาธุ
อ่าหลวงพ่อครับ ผมผมรบกวนขอพรหลวงพ่อให้ญาติโยม
อย่าซีซัวพูดนะ
ช่องช่อง อ่าแป๊บหนึ่ง
อ่า
เดี๋ยวเราเราแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง อ่ะหน้าหน้าพระพุทธบาทนะครับกราบนิมนต์ครับผม
ด้วยอานิสงส์ของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ด้วยอานิสงส์ของคุณคุณเทพเทวาทั้งหลายจงดลบันดาลให้ญาติธรรมทั้งหลายที่ได้ชม
ช่องเล่าเรื่องผี
วิดีโอช่องคลิปนี้ขอท่านทั้งหลายจงเป็นผู้มีปัญญา มีปัญญาสำเร็จมรรคผลนิพพานใน ชาติ นี้และชาติต่อๆไปด้วยกันทุกท่านทุกนามเทอญ
สาธุ สาธุ
สาธุ
สาธุสาธุ
สา ธุ
หลวงพ่อเคยบวชเป็นพระที่ทิเบตด้วย
อ่าใช่
อยู่ที่นั่นกี่ปีครับ
อ่าก็อยู่มาสิบกว่าปีอ่ะ
แล้วมาบวชที่นี่
จ้ะ
ที่วัดนี้เลย
จ้ะ
กี่ปีแล้วครับ
ฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหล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  จ้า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 
บวชที่นี่กี่ปีแล้วครับ
อ่าได้สะได้สะจริงๆอ่ะบวชปีนี้ปีที่สามแล้ว
เป็นคนบ้านโป่งราชบุรี
เป็นคนบ้านโป่งราชบุรีคนกรุงเทพ
ครับผม
โตกรุงเทพเกิดที่สมุทรสงครามคนแม่กลอง <laughs> แล้วก็อยู่บ้านโป่ง
แล้วหลวงพ่อมาอยู่ตรงนี้ได้ไงครับ
ก็
ผมคนนครปฐมย้ายมาอยู่เชียงใหม่
เออ หลวงพ่อเจ้าคณะจังหวัดใช้ให้มาดูแลที่นี่
ครับผม ครับ
จะให้มาทำงานที่นี่เพราะ
อ๋อครับ
อ๋อเป็นคำสั่งมา
เป็นคำสั่ง คำสั่ง
สาธุอนุโมทนาบุญซึ่งกันและกันครับสาธุครับ
สาธุสาธุ
ครับกราบขอบคุณมากครับ
อ๋อหลวงพ่อหลวงพ่ออยู่ที่นี่เลยใช่ไหม
จ้ะอยู่ที่นี่ พ่อเจ้าคณะจังหวัดก็ใช้ให้มาทำงาน
อืม
ก็
ทำงาน
เดี๋ยว
ผมก็เป็นคนปทุมต้องมาอยู่ลำพูนหลวงพ่อ
จะพาไปเที่ยวที่ต่อไปนะ
ปทุมคลองไหน
ตรงนี้พระพุทธบาทสี่รอย
ผมผมอยู่รังสิตเลยครับตลาดรังสิตเลย
ตำบลสรวงอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่เดี๋ยวผมจะไลฟ์เป็นช่วงๆช่วงๆไปนะ
ต้องรู้จักไอ้เกษม ตรงเราอยู่เฮีย
อย่าบักหลงแข็งรู้
เอออ่านะเพื่อนกันอาจารย์
นะสนิทอ๋อเหรออ้าว
เยคุย
รู้
เยคุยชอบเลี้ยง